สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของรถกระบะและรถครอบครัวนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูสต็อกทั้งรถกระบะและรถครอบครัวที่โซนนี้เลยนะคะ โซนที่อยู่ข้างหน้าของพิมพ์นี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถกระบะไปใช้งาน อยากได้รถครอบครัว พาครอบครัวไปเที่ยวคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ สนใจคันไหนโทรเข้ามาเลย 0827043253 นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดทีละคันกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นแบรนด์ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตูนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเคลลี่บอยมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 6920 นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถกระบะเอาไว้ใช้งานขนของนะคะ คันนี้เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ คันนี้นะ สวยๆนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีน้ำตาลมาให้นะคะ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าตัวท็อปด้วยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ จอทัชสกรีน เกียร์ออโต้แอร์ออโต้มาให้นะคะ คุณลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สวยๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกระบะ Isuzu นะคะ คุณลูกค้า D-Max Highlander นะคะแคป 4 ประตูปี 2019 มาให้นะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดเลย คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะได้เป็นยางปี 2020 มาให้นะคะ คุณลูกค้าแม็กสวยๆ แม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้กันชนด้านหลังนะคะ แบบโครเมียมนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ติดเคลลี่บอยสวยๆมาให้เลยนะคะ หรืออีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เขาเรียกว่าตัวหล่อที่สุดในของเพชรยนต์นะคะ กระบะ 4 ประตูตัวล็อกโคเลโวล็อกโครีโวของเรานี่เองนะคะ คันนี้จากราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ 699,000 บาท ทะเบียนนี้เลย 4027 นะคะโตต้ารีโวล็อกโค 2.8G ปี 2019 นะคะ คันนี้ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะ ตัวล็อกโคของเราจะมีอยู่ 2 คันสีดำแล้วก็สีขาวเป็นโฉมหน้าหล่อมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าแม็กนะคะแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง 2.8 เป็นตัว G เป็นตัวท็อปอีกด้วยนะคะ ภายในของคันนี้ในส่วนของคนขับเขาได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆมาให้นะคะ คุณลูกค้าใส่เครื่องเล่น CD Air Auto เกียร์ Auto มาให้อีกด้วยนะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้เลขไมล์น้อยมากนะคะ 87,000นะคะ คุณลูกค้าปุ่ม Push Start ระบบ Central Lock นะคะ รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารเช่นเดียวกันคันนี้เขามีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้เขาเป็นตัวหล่อของเพชรยนต์นะคะ ตัวบาร์แม็กไลเนอร์คันนี้ได้เป็นตัวล็อกโคมาให้ สวยๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 เท่านั้นเองนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คุณลูกค้ากระบะนะคะ แคปแต่งซิ่งสวยๆมาให้ คันนี้ผ่อน 8,000 นะคะ ได้เป็นแคปแต่งซิ่งสวยๆวัยรุ่นถามมาหากินห้ามพลาดเลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 นะคะ ได้เป็นเครื่อง 1.9 ได้เป็นตัว S ปี 2019 นะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา 449,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เป็นสีขาวสวยๆมาให้เลยนะคะ หรืออยากได้เป็นกระบะ แคบยกสูงนะคะ Isuzu ตัวเตี้ยโตต้ารีโวยกสูงกันดีคะคันนี้ได้เป็นโตต้ารีโว 2.8G นะคะ ปี 2016 นะคะ ได้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ ได้เป็นแคบยกสูงมาให้นะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา 469,000 บาทนะคะ ได้เป็นแคบยกสูงสีขาวสีสวยมาให้เป็นโฉมปี 2016 นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ เครื่อง 2.8 จะเครื่องใหญ่นะคะ คุณลูกค้าเครื่องใหญ่แต่งซิ่งมาแบบขับขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 170,000 กิโลนะคะ เครื่องเล่น CD Air Auto คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลมาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นแคปเปิดข้างสวยๆนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเลยพิงมาเปิดโกดังรถของทั้งรถครอบครัวรถกระบะให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ4ประตูของเราก็มีนะคะ คุณลูกค้า Isuzu คันนี้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า Isuzu D-Max 1.9L นะคะคันนี้ คุณลูกค้ามีการตรวจรถมาให้ด้วยนะคะ คุณลูก 1.9L นะคะ ปี 2018-19 ประมาณนี้เลยทะเบียนนี้ 9237 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,900 นะคะ 8,900 ได้เป็น กระบะยกสูงนะคะ คุณลูกค้ากระบะยกสูง 4 ประตูมาให้กับคุณลูกค้าได้ใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงมาพร้อมเลยนะคะ ใส่เครื่องเล่น CD ได้นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ 150,000 กิโลนะคะคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารกว้างขวาง มีการปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแม็กไลเนอร์ทุกอย่างเดิมๆเลย นะคะสำหรับใครอยากได้กระบะทั้งกระบะแคบทั้งกระบะ4ประตูนะคะ เข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลย ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์เราเปิดทำการตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นต่างจังหวัดออกได้นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ อย่างที่พิงแจ้งเบื้องต้นเลยว่าเขามีตัวล็อกโคหน้าหล่อของเรามีอยู่ 2 คันนะคะ มีขาวกับดำ เมื่อกี้รีวิวสีดำไปละ เรามาดูสีขาวกันบ้าง สีขาวโตต้ารีโวล็อกโค 2.4 นะคะ ตัว V มาให้ปี 2019 นะคะ คันนี้เป็นปี 2019 ตั้งขายที่ราคา 689,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ตัวล็อกโคก็ฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ ดูตัวยางแบบ ได้ยางไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ ยังไม่พอไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ภายในคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาพร้อมเลยนะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่เพียงแค่ 58,000 เลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเครื่องเล่น CD แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้ด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว V มาให้นะคะ 2.4V นะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมนะคะ คุณลูกค้าพรมกระดุมสีดำนะคะ แอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางแน่นอนนะคะ ได้เป็นสติกเกอร์ของตัวโลโก้มาให้นะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ของเรามี 2 คันเท่านั้นเองนะคะ มีขาวกับดำเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้มาให้นะคะ คุณลูกค้าวัยรุ่นนะคะ คุณลูกค้าวัยรุ่นห้ามพลาดสำหรับคันนี้นะ กระบะแคบแต่งซิ่งขอบล้อแม็กขอบทองมาให้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะล้อแม็กขอบทองสวยๆ Isuzu D-Max 1.9S นะคะ จากราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ คันนี้รถปีใหม่มาให้ปี 2021 ลดราคาลงมาเหลือเพียงแค่ 449,000 บาทนะคะ ได้แม็กแต่งซิ่งขอบทองสวยๆมาให้เลยนะคะ คันนี้ รถทำมาหากินค้าขายวัยรุ่นนะคะ เอาไว้ส่งของติดพวกแคบแคดดี้บอยต่างๆได้นะคะ เอาไว้ส่งของหรือการ ขับส่งเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าคันนี้ถือว่าคุ้มนะ ได้เกียร์ธรรมดาสวยๆเลย เหมาะกับวัยรุ่นทำมาหากินกันได้ นะคะ คุณลูกค้าแม็ก ขอบทองสวยๆมาให้เลยนะคะ คันนี้มีคันเดียวผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 7,000 8,000 คันนี้นะ คุณลูกค้าราคาที่ 449,000 บาทนะคะ คุณลูกค้ารถครอบครัวอีกหนึ่งคันชุดแต่งรอบคันลดราคาลงมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ รถครอบครัวคันนี้นะคะมิตซูบิชิปาเจโร่ 2.4 GT ปี 2020 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าสาวกปาเจโร่ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มีเรดาร์ตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสปอร์ตพรีเมียมสุดๆกันเลยนะคะสำหรับรถครอบครัวคันนี้จากราคา 1 ล้านกว่าบาทลดเหลือเพียงแค่ 999,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 นะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย 2.79 นะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในของเขาอะออปชั่นครบเครื่องเลยนะ เลขไมล์เพียงแค่ 72,000 เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าเครื่องเล่น CD แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ ปุ่ม push start ระบบกันลื่น ทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีดำนะคะ ในส่วนของคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้ระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันด้วยนะคะ ยังไม่พอยังไม่พอสำหรับคันนี้ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้พร้อมเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลัง ไฟเบรกตัวที่ 3 สปอยเลอร์ นะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถหรือเป็นสาวกปาเจโร่คันนี้ห้ามพลาดพิงบอกว่าลูกค้าซื้อกับเราถือว่าคุ้มนะ ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งต่อครึ่งแน่นอน แล้วก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.794 ปี ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ คุณลูกค้าได้รถสวยๆ ออปชั่นครบเครื่องชุดแต่งครบเครื่องคันนี้เอาไว้ใช้งานให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลย นะคะ จากราคา 1 ล้านกว่าบาทลดเหลือเพียงแค่ 999,000 บาทนะคะ คุ้มไม่คุ้มลูกค้าดูเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะรถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆให้กับคุณลูกค้าไว้ใช้งานนะคะ มาดูรถครอบครัวอ่ะเรามีปาเจโร่เรามาดู Fortuner กันบ้าง Fortuner Toyota Fortuner 3.0V นะคะ ตัว TRD มาให้นะคะ คันนี้ได้เป็นโฉมหน้ายักษ์นะคะ ตั้งขายที่ราคา 549,000 บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,800 นะคะ คุณลูกค้า 9,800 ได้รถครอบครัวไปใช้งานนะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นโฉมหน้ายักษ์ลูกค้าซื้อสดจบในราคานี้เลยพิงให้เลยสดๆนะคะ ติดต่อโทรเข้ามาเลย 0827043253 ติดต่อพิงเพชรยนต์นะคะ หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเบอร์เดี๋ยวพิงปักหมุดไว้ให้นะคะ ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าเครื่องเล่น CD แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนัง สีเบจเป็นเบาะ TRD Sport เดิมแท้เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้ด้วยนะคะ ภายในคันนี้มีการ เก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมสีเนื้อสีเบจนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยเบาะนะคะ เบาะหนังตัว TRD พับเบาะได้นะคะ ขนาดล้อแม็กของเขายังเป็นตัว TRD มาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทสุดคุ้มเลยนะคะ กับชุดแต่งรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆกันเลยนะคะ ลูกค้าที่เป็นสาวกนะคะ หน้าแชมป์หน้ายักษ์คันนี้ได้เป็นหน้ายักษ์นานๆทีจะเข้ามาแล้วอยากให้ลูกค้าเข้ามาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะโฉมหน้าแชมป์ของเราคันนี้เขาเพิ่งหลุดจองมาให้นะคะเขาเพิ่งหลุดจองมาให้แล้วก็เขาเพิ่งลดราคาลงมาแล้วด้วยนะคะ Toyota Fortuner นะคะ 3.0V ปี 2014 นะคะคุณลูกค้าปี 2014 ตั้งขายที่ราคา 689,000 บาทนะคะคันนี้เพิ่งหลุดจองมาได้เป็นโฉมหน้าแชมป์มาให้นะคะ คุณลูกค้าที่เอกลักษณ์ของเขาหลักๆเลย ตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาหลักๆนี่ ล้อแม็ก สีทองมาให้ล้อแม็กสีทอง Fortuner ของเราจะเป็นล้อแม็กเดิม อันนี้เขาล้อแม็กสีทองบีเดฟหน้ามาให้ด้วยนะ เป็นเครื่อง 3,000 เทอร์โบด้วยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอภายในกัน ภายในคันนี้เบาะหนังสีดำสีสวยมาให้เลย นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาพร้อม นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เพิ่งหลุดจองมาให้นะคะเพิ่งหลุดจองมานะคะ เป็นสาวกหน้าแชมป์หน้ายักษ์ห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันสุดท้ายกันเลยคันนี้ นะคะ Toyota Fortuner นะคะ 3.0 ตัว V ปี 2011 นะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา 599,000 บาทนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าแชมป์มาให้เช่นเดียวกันนะคะ แต่คันนี้ได้เป็น แม็กสีเทานะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้ นะคะ มีการเก็บงานเรียบร้อยแล้วติดฟิล์มรอบคันมาให้ด้วย ลูกค้าดูภายในของเขาดูสวยมาก นะคะ ดูสวยกิ๊บๆเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถครอบครัวนะคะ หรือรถกระบะนะคะ ลูกค้าแคปเบอร์โทรขอโทษค่ะ แคปหน้าจอแอดไลน์เบอร์พิงมาเลย 704 3253 นะคะ เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ติดต่อพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ คลิปที่พิงรีวิวอยู่นี้นะคะ รถอยู่ที่สาขา 1 นะคะ คุณลูกค้าอยู่โซนข้างหน้า ตรงเข้ามาอยู่ตรงซ้ายมือเลยนะคะ อยู่โซนข้างหน้าเลยนะคะ บอกเข้ามาเลยว่าติดต่อพิงเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถครอบครัวและรถกระบะเอาไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าโทรมาหาพิงติดต่อหาพิงได้เลย 082 704 3253 มีรถให้กับคุณลูกค้าเลือกเยอะมากกว่านี้แน่นอนนะคะ วันนี้มาอัปเดตสต็อกรถทั้งรถกระบะและรถครอบครัวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นต่างจังหวัดออกได้นะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายและเหมาสามารถออกได้อาชีพรายได้ชัดเจนตรวจสอบได้เท่านั้นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะมาอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ